นี่คือภาพที่ซูมไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เส้นนี้คือเส้นศาลายาด้านในที่จะวิ่งไปแม่น้ำท่าจีนนะครับผม สุดลูกหูลูกตาเลย
นี้มีก๋วยเตี๋ยวที่ไหนขายบ้างอะ
ผมว่าอยู่ในมอผมยังไม่เคย
พี่ก็หาเต้นน่ะในก๋วยเตี๋ยวเรือดูมันนานร้อน
ผมไม่เคยเจอก๋วยเตี๋ยวมานานแล้วเนี่ย
ไหนเขาแจกตรงไหนอะ
แล้วก็แยกนี้นะครับจะไปคลองโยงนะครับ ไปโรงเรียนกาญจนาภิเษก
พี่รถกระบะสีขาวครับขับรถให้เบานิดนึงครับพี่เดี๋ยวการเดินผมร่วงนะครับ
สารพัด
ยังเหลืออยู่ในถุงเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงเห็นไหมหลังที่
ตรงนี้เข้าไปลึกอีกลึกอีกลึกลึกมากเลย จมไปเรียบร้อยใช้เรือแล้วนะครับ
เห็นไหมสี F F อ่ะ
ของกินตอนนี้บริเวณนี้ก็ไม่มีนะครับ
พี่ครับรบกวนขับช้านิดนึงครับพี่อย่าขั้นดินผมร่วงนะครับ
ถ้าเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ จะวนกลับไปที่หอนาฬิกา วงเวียนหอนาฬิกาตรงหัวมุมมหิดล แล้วก็เลี้ยวขวาออกพุทธมณฑลสายสี่ได้นะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ที่ขับช้าให้
ตอนนี้ถ้าทำได้อย่างเดียวนะครับ นั่งลอยคอ
จะไปไหนครับ
ได้อย่างเดียวคือนั่งลอยคอแล้วก็รอนะครับผม ตอนนี้พี่ๆตำรวจก็มาช่วยดูแลบัญชาการอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ช่วยไปช่วยมาเรือตำรวจจะล่มเอง จมน้ำไปแล้วครับหนึ่งคันวิทย์ใหญ่เลย